ชมกันได้เลยครับ
เราเป็นถึงจอมมาร เธอยังทำร้ายเราได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อยากจะรู้อะไรที่ทำให้เธอไม่อยากเจอมองหน้ากันยังเอื้อมระอา คิดว่าแกล้งหลอกหยอกกันเล่นเหมือนเช่นเคยมาเราผิดหนักหนาจึงเจ็บไม่รู้ตัวใครเขาสอนใจเธอเธอถึงเวอร์ไป คิดเปลี่ยนใจโหดร้ายและน่ากลัวใช้คารมหลอกชื่นชมแท้ใจไม่ชัวร์ น่าปวดหัวกลัวประวัติซ้ำรอยคงเป็นวิชามารพระพลานหัวใจผู้ชายหลายคน มันยาของเธอก็ต้องร้อยเล่ห์กล ฝึกฝนเอาไว้อย่างช่ำชองคงเป็นวิชามารพระพลานหัวใจ ฝึกและฝนเอาไว้ได้อย่างช่ำชองความสวยเป็นต่อคารมไม่เป็นรองหากใครได้เจอต้องมองไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต อยากจะรู้อะไรที่ทำให้เธอไม่อยากเจอมองหน้ากันยังเอื้อมระอา คิดว่าแกล้งหลอกหยอกกันเล่นเหมือนเช่นเคยมาเดาผิดนักหนาถึงเจ็บไม่รู้ตัวใครเขาสอนใจเธอเธอถึงเวอร์ไป คิดเปลี่ยนใจโหดร้ายและน่ากลัวใช้คารมหลอกชื่นชมแท้ใจไม่ชัวร์น่าปวดหัวกลัวประวัติซ้ำรอย คงเป็นวิชามารพระพลานหัวใจผู้ชายหลายคน มันยาของเธอก็ต้องร้อยเล่ห์กล ฝึกฝนเอาไว้อย่างช่ำชองคงเป็นวิชามารพระพลานหัวใจ ฝึกและฝนเอาไว้ได้อย่างช่ำชองความสวยเป็นต่อคารมไม่เป็นรองหากใครได้เจอต้องมองไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต
เสียงประเมินด้วยนะครับ ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ด้วยจ้า โดยพี่ยิ่งยงนะครับผม
ครับผม
อ๋อเป็นจอมมารนั่นเอง โปรโมเตอร์ฮะ
ร้องแบบนี้ก็เหมือนคำเดิมอีกเหมือนร้องมาเป็นพันๆเที่ยวอันหนึ่งที่ชอบมากเลยคือผมชอบร้องเต็มคอร้องเต็มลูกกระเดือกยอดคนจริงๆเยี่ยมถ้ามีใครป่วยก็ไปได้ครับ
หนักไปทางป่วยซะแล้ว
อโนตฮะ
คุณยิ่งยงคุณเนี่ยไม่สงสัยเลยทำไมคุณยืนยงแล้วก็ยืนยาวได้ขนาดนี้
อืมยืนหยัดด้วย
มันยืนหยัดด้วยอ่ะ มีอะไรอีกกระซิบมาหมดแล้ว
หลายยืนระวังเมื่อยนะฮะ
คุณไม่ธรรมดาพลังเสียงคุณ
ขอบคุณครับ เป็นไงพูดดีไหมฮะ
เอาไว้เอาไว้ต่อเพชรตัดเพชร
โอโอเค
เราไปต่ออีก พี่เท่ครับ
แดนเซอร์สวยมาก
โอ้โห
โอ้ย
ขอมองภาพรวมก่อน
คงให้มาครั้งเดียวแล้วล่ะ ชอบแดนเซอร์เงี้ย
มีลูกมีครอบครัวแล้วอย่าไปทำอย่างนั้นเท่
เออหม่ำชอบคนไหน
เฮ้ยบ้าหรือเปล่าผมมีครอบครัวแล้วผมชอบคนขวาผมชอบคนขวา
ไอ้นี่พักหลังนี่เล่นหน้าด้วย
พี่สุดยอดครับ เพราะว่าเทพเมื่อกี้คุยกับครูกับพี่สุนะครับบอกว่าคำมันเยอะนะครับ พี่สามารถ รวบได้ สนิทมากนะครับ สุดยอดเลยพี่
ครับ
ครับขอบคุณนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้พี่ยิ่งยงมาเป็นคณะกรรมการกับเราด้วยนะครับพร้อมแล้วประจำที่เลยครับ
ครับผม